สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ
อืม เฮ้ยกีไม่ชอบนอนหงายเลยค่ะ
ก็หนูต้องตัดเล็บนี่คะ
เออ มีเบาๆสิ
มีเบาอยู่นะคะ
มีทำอะไร
มีจะตัดเล็บหนูไงหื
มี มียา มี อ๊ะ โอ้ไม่เจ็บ ไม่เห็นเจ็บเลย มีคะ มี
เรียกทำไมคะ ทำไมพูดมากจังหึ
มีกีจะอยู่เงียบๆ
ตอนตัดเล็บต้องค่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าโดนเนื้อแดงน้องนะ ตั้งใจตัดสุดๆเลยค่ะ
มีแต่กีว่ากีหิวข้าวค่ะ
หิวเก่งจริงๆ
มีคะกีอยากกินอาหารเม็ดค่ะ
หนูต้องตัดเล็บให้เสร็จก่อนนะคะ ทำไมฮะ หิวตลอด อ้วนแล้วเนี่ย
โอ๊ะ โอ๊ะ มี กีเตะ
นี่ยังไม่ตัดโดนเนื้อหนูเลย
กีไม่ กีเตะอ่ะมีเบาๆมีทำแร้
มีเบาแล ว
งอ่ะเมื่อกี้ มีกี่เมื่อย
นิ่งๆนิ่ง
โอ๊ะ
ๆ ดื้อจังเลย
อ้ายกี่ไม่เอาแล้ว กี่เมื่อย
แป๊บหนึ่งสิคะอดทนหน่อยนะหืม
มีมีปล่อยกี่นะ มีค่ะกี่ไม่ทำแล้วได้ไหม มีกี่เมื่อยปล่อยกี่ มี
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โหมีบังคับกี่อ่ะ
ก็หนูข่วนมีอ่ะ
เบาๆมีเบาๆ
มีเบาอยู่นะหืม
อืม
ร้องเก่งจริงๆเลย
มีเบาๆนะ
อยู่เบาอยู่
ค่อยๆนะมีนะ มี
ค่ะ
มีตัดแค่สองเท้าข้างล่างได้เปล่า
ไม่ได้
กีขี้เกียจนอนแล้วมี
หนูนอนหนูยังจะขี้เกียจอีกเหรอคะ
กีอยากกินแครอทอะมี
เอาสักอย่างลูกเอาสักอย่าง น้องดื้อจังเลยนะเนี่ย ทุกคนคะอย่าลืมนะ ตัดระวังเนื้อแดงน้องด้วยนะ
มีไม่พูดกับกี่เลย
ก็พูดกับหนูอยู่นะ
มีคุยกับใคร
มีคุยกับคนดูอยู่ค่ะ ทำไม หืม
มีกี่ไม่เห็นใครสักคนเลยนะมี มีพูดกับใครเนี่ยฮะ
ก็คนดูไงคะ คนดูเราไง
มีเบาๆสิ
มีไม่เบาตรงไหนคะ
มีกี่บอกให้เบาๆ
น้องดื้อจังเลยหืมทำไมน้องถึงดื้อขนาดนี้เนี่ย เท้าเหลืองจริงๆเลย เด็กคนนี้
เฮ้ย กี่เมื่อย
ไม่รู้จะแก้ไงและชอบเหยียบฉี่ตัวเองเนี่ย
มีรีบๆตัดหน่อยได้ไหม
มีรีบแล้วมีรีบแล้วค่ะ
กี่เมื่อยแล้วอ่ะกี่จะไปหาอะไรกิน
หนูแย่งพูดอ่ะลูก
มีเบาด้วยมี
เบากว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
มีพอแล้ว มี มีกีไม่ชอบ กีไม่ชอบตัดเล็บอ่ะ เมีย อืม
มีไม่เคยเห็นหนูชอบอะไรเลยค่ะลูก เรื่องกินอย่างเดียวเลยที่ชอบ
มีรู้หน้ากี่เดีย มี มีกี่กลัวจะตายแล้วนะมีนะ มีครับ มีค่ะ มีปล่อยกี่ เมียกี่เลียแล้ว
เลียแล้วก็ยังต้องตัดเล็บอยู่ดีนั่นแหละ
มีกี่กลัว
กลัวอะไรคะ จะเสร็จแล้วไงหืม
มีเร็ว กี่เมื่อย มี มีกี่เมื่อยแล้วไม่เอาแล้วโอ้ย
อ่ะ ให้พักเบรกก่อนอะ เล็บใครเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ดำด้วย ดื้อจริงๆเนี่ย ลูกใครหึ ลูกใครเนี่ย ทั้งดื้อทั้งอ้วนเลย
กี่งอนแล้วนะมี
จะเสร็จแล้ว ขออีกข้างเดียวนะ ไม่งอนนะคะ
มี มีทำ มีทำเร็วๆได้ไหมอ่ะ มีกี่ไม่ชอบอ่ะมี ทำไมมีต้องบังคับกี่ด้วย
ถ้ามีทำเร็วๆให้มันตัดโดนเนื้อหนูขึ้นมาจะทำยังไง เดี๋ยวหนูก็เจ็บหรอก เล็บยาวข่วนตาตัวเองต่างหาก
เล็บยาวก็ดีนะมี
ดียังไงคะ
กี่จะได้ ขวนมีได้ไง ไม่งั้นมีจะเอารอยไปอวดใครอ่ะ
คิดได้นะลูกเนาะ มันเจ็บไหมคะฮะ โดนข่วนนะ
แมวจะได้ไม่กล้ามายุ่งกับมีไงเพราะรู้ว่ากี่เป็นเจ้าของมีอ่ะ
มีไม่ได้ไปหาแมวที่ไหนเลย
เบาๆมีเบาๆ
เบาแล้วค่ะ เบาแล้ว จับเบาๆแล้วนะนะ จะตัดเล็บทีหนึ่งดิ้นไปดิ้นมา
มีใจเย็นนะ
เก่งตลอดเวลา มีใจเย็นอยู่ หนูชอบแย่งมีพูดอะฮะ
โอ้
เสียงร้องแปลกๆนะลูกนะ ฮึ ใครสอนเนี่ย
มีค่ะกี่หิว
หิวอีกแล้ว แป๊บนึงค่ะ
มีตัดเบาๆนะมีนะ ค่อยๆนะมี โอ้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  มีพอแล้ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อดทนก่อนนะ นะคะ คนเก่ง
มีค่อยๆนะมีนะ มี อุ๊อุ๊อุ๊โอ้ ไม่เจ็บไม่เจ็บ มีพอยังกี่เมื่อย พอยังอะมี มีค่ะปล่อยกี่ไป มี เอาอะไรอ่ะมีมีปล่อยได้แล้ว
มีรูปปอบหนูไงคะ โอโอนะ อย่างงอนนะ
กี่ให้อภัยก็ได้
ลูกสาวใครน่ารักจัง
มีต้องไปเอาอาหารมาถวายกี่ก่อนเลย
ดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดสับตะไคร้ กดแชร์ ให้พวกเราสองแม่ลูกกันด้วยนะคะ แล้วก็ดูคลิปเก่าๆของพวกเราด้วยนะ